สวัสดีค่ะสำนักงานคอพค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ติดต่อเรื่องอะไรคะ
จะเรียน จะเรียนสอบถามหน่อยครับว่าตอนนี้ลิงก์ลิงก์จองสอบคปภเปลี่ยนระบบใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องไปยืนยันตัวเองก่อนนะคะ
พอยืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้าได้ปกติ
ถูกต้องใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือปกติแล้วเนี่ย บางบางบางท่านเนี่ยเขามีการจองให้ทีมงานแทนเนี่ย ต่อไปนี้คือต้องจองเองแล้วใช่ไหมครับ
ต้องจองเองแล้วค่ะ เพราะว่ามันต้องต้องยืนยันตัวตนผ่านทางอีเมลของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาเขาเปลี่ยนระบบเป็นอีบุ๊ก e-licensing อะค่ะ เพราะว่าจะไม่ต้องไอ้นี่บัตรไอ้ใบเสร็จอะไรก็อยู่ในนั้นหมดเลย
อืม
หมายถึงจ่ายเงินคุณก็ได้ใบเสร็จไปเลย
อ๋อก็สะดวกตรงนี้
ค่ะ
อ่าก็อันนี้ก็คือตั้งแต่อ่ามกรานี้เป็นต้นไป
หนึ่งหนึ่งมกราใช่หกเจ็ดค่ะ
อ่าก็ใช้ยาวๆไปตลอดเลย
ใช้ยาวจะยาวตลอดเลยค่ะ
อ่า
ทั้งขอทั้งต่อเอยแล้วก็ทั้งขอรับนายหน้าก็จะเป็นบัตรใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ส่วนบัตรตัวจริงก็อ่าใน
บัตรตัวจริงไม่มีไม่มีค่ะ เราให้เหมือนไทยไอดีหรือว่า เอ่อใบอนุญาตใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์อะค่ะ
อืมอืมอืม
อยู่อยู่อยู่กับมือถือของคุณเลย
อ๋อไม่ออกบัตรแข็งเหมือนสมัยก่อนแล้ว
ไม่ใช่ค่ะ
อืม ได้ได้จะได้แจ้งทีมงานไปตามนี้ว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
ทางพอพออัปเดตระบบใหม่
ค่ะ
ครับ
เปลี่ยนแปลงให้มันปรับปรุงให้มันไอ้นี่แต่ว่าตอนขั้นตอนในการสมัครอาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ในระยะยาวคุณจะมีข้อมูลต่างๆ ทั้งหมดเลย คุณจะเปลี่ยนอีเมลกันเมื่อไหร่ คุณจะเปลี่ยนเบอร์โทรกันเมื่อไหร่ คุณทำได้ด้วยตัวคุณเองเลย
อืมขออย่างเดียวอย่าลืม user กับ password เป็นใช้ได้
ถูกต้องใช่ค่ะ
ให้จดไว้เป็นหลัก
ใช่ค่ะ
โอเคได้ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ